สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ ตรวจสอบบัญชีผู้ใช้งาน Microsoft DreamSpark นะครับสำหรับนิสิต มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ซึ่งตัว Microsoft DreamSpark นะครับมีประโยชน์ยังไงคือคือว่านิสิตสามารถเข้าไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ในส่วนของ Microsoft ได้เลยนะครับ เช่น Windows นะครับ โปรแกรม สำหรับพัฒนาโปรแกรม Visual Studio นะครับโหลดได้เลยนะครับ คือนิสิตที่มีสิทธิ์สามารถโหลดโหลดดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นิสิตไปที่เว็บไซต์ของ งานบริการเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับของสำนักคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ก็คือ ให้เข้าไปที่ ซี ซี เซอร์วิส ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ เพื่อตรวจสอบ หมายเลขบัญชีอีเมลก่อนนะครับ นะครับนี่คือ ยู อาร์ แอล นะครับพิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับ ซี ซี เซอร์วิส ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ตาม ยู อาร์ แอล นี้เลยนะครับ เมื่อนิสิตเข้าไปแล้วนะครับนิสิตจะเห็นหน้าหน้าต่างของเว็บไซต์ดังภาพนะครับ คือหน้านี้นะครับ ให้เราไปที่ เมนู DreamSpark ก่อนก็ได้นะครับ Microsoft DreamSpark นะครับ นะครับ รายละเอียดของการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ให้เราเข้าไปดูที่เว็บไซต์ที่เขาบอกนะครับ คือเว็บ ซี ซี ซอฟต์แวร์ ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ แต่นะครับก่อนที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ เราต้องมีอีเมลก่อน ในขั้นตอนการตรวจสอบอีเมลนี้นะครับ ให้นิสิตไปที่เข้าสู่ระบบบริการออนไลน์นะครับ แล้วก็ การใช้งาน ก็จะคล้ายๆกับการใช้งานในการตรวจสอบบัญชีผู้ใช้งานของ Google Apps นะครับ ของตัว วี พี เอ็น เช่นกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นนิสิตก็คือให้ใส่ข้อมูลรหัสนิสิตแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำหรับบุคลากรก็เป็น user ที่ใช้งานระบบสารสนเทศ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ในที่นี้ผม ใช้ของผมนะครับ คือนพนัย นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะครับ ถ้านิสิตพิมพ์ถูกต้องแล้วก็ ลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะครับ ถ้าเข้าใช้งานได้นะครับ ซ้ายมือด้านบนนะครับ จะปรากฏรูปของนิสิตแล้วก็ชื่อของนิสิตเองนะครับ นะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่เมนู Microsoft DreamSpark นะครับนะครับ Microsoft DreamSpark นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเข้าไปตรวจสอบบัญชีอีเมล คืออีเมลของ เอ่ออีเมลของระบบที่จะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้ต้องเป็น at อันนี้สำคัญเลยนะครับ ต้องเป็น at โอ สามหกห้า นะครับ at โอ สามหกห้า ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ต้องเป็น at o สามหกห้า dot m s u dot a c dot t h เท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าไปดาวน์โหลดตัวระบบ Microsoft DreamSpark ได้นะครับ ก็ให้นิสิตคลิกที่ Microsoft DreamSpark เลยนะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับ โอเค เมื่อเราคลิกตรวจสอบแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งเรามาว่ารายละเอียดในการเข้าใช้งาน DreamSpark มีอะไรบ้างนะครับ เช่น อีเมลที่จะดาวน์โหลดคืออะไรนะครับ ระบบจะจะแจ้งมาตรงนี้นะครับอ่านะครับ คืออะไรนะครับ รหัสผ่านเริ่มต้นจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ของนิสิตเองนะครับ ก็ให้นิสิตตรวจสอบดูได้นะครับ ถ้าของถ้านิสิตนะครับ ถ้าของนิสิตที่ไม่ขึ้นอีเมล หรือไม่ขึ้นข้อมูลรหัสผ่านนะครับ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่สำนักคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ที่งานบริการเทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับ ชั้น สาม สำนักคอมพิวเตอร์นะครับ ห้อง บี สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ เข้ามาติดต่อได้ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าอีเมลตรงนี้มันไม่ปรากฏในระบบนะครับ ให้มาติดต่อได้เลยนะครับ โอเค ถ้าใครเข้าได้นะครับ ให้จดจำนะครับว่าอีเมลของเราคืออะไร แล้วก็รหัสผ่านที่เขาแนะนำคืออะไรนะครับ ก็คือในแบบฟอร์มตัวนี้ในเว็บไซต์เขาจะแนะนำไว้หมดแล้วนะครับ ให้นิสิตตรวจสอบดูได้นะครับ ที่จะเข้าระบบ DreamSpark นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะไปดาวน์โหลดยังไงนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ ซี ซี Software ตามลิงก์นี้ก็ได้นะครับ ตามลิงก์แล้วก็คลิกไปเลยนะครับ คลิกลิงก์ไปได้เลยนะครับ หรือนิสิตสามารถนะครับพิมพ์เข้าไปใหม่ก็ได้ที่ address bar นะครับ ซี ซี software dot m s u dot a c dot t h นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ นิสิตจะเจอหน้าเว็บเพจที่เป็นหน้าของบริการซอฟต์แวร์สำหรับนิสิตและก็บุคลากรนะครับ ให้นิสิตสังเกตซ้ายมือนะครับ ที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ สังเกตเมนูด้านซ้ายมือแล้วเลือกที่โปรแกรมลิขสิทธิ์สำหรับนิสิตนะครับ ให้นิสิตคลิกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆของ Microsoft DreamSpark ก็จะบอกนิสิตว่ามีสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ได้รับอะไรบ้างนะครับสำหรับนิสิตแล้วก็บุคลากรอ่านได้เลย สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรได้บ้างเห็นไหมครับ นิสิตก็จะได้ได้รู้ว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับสำหรับการล็อกอินเข้าไปนะครับ ให้นิสิตไปที่แท็บเงื่อนไขข้อตกลงนะครับ คือเราต้องอ่านสิทธิประโยชน์ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกที่แท็บเงื่อนไขข้อตกลงนะครับ คือแท็บที่สองนะครับ แท็บที่สองของตัวระบบเองนะครับ แท็บตรงนี้นะครับ พอเราคลิกที่เงื่อนไขข้อตกลงเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับอ่ามันจะมีปุ่มล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ หรือนิสิตจะอ่านก่อนก็ได้ว่าการลงทะเบียนใช้ยังไง การล็อกอินใช้ยังไงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเขาบอกไว้ว่าอีเมลเนี่ยต้องเป็น at o สามหกห้า เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมนะครับ at o สามหกห้า นะครับอ่า at mu สามหกห้า นะครับ เขาก็จะบอกไว้นะครับ เงื่อนไขเงื่อนไขการใช้งานเห็นไหมครับ เงื่อนไขการใช้งาน ซอฟต์แวร์ที่ดาวน์โหลดมา หนึ่ง โปรแกรมดาวน์หนึ่งครั้งนะครับ รับ license key หนึ่ง key ต่อการ activate ได้เพียงครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนิสิตนะครับ license key ของใครของมันนะครับ เก็บไว้ของตัวเองอย่าให้เพื่อนนะครับ นิสิตที่ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ดังกล่าวใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับอย่านำไปเปิดร้านซ่อมอย่านำไปแจกอย่าไปจ่ายนะครับ ไม่ให้นะครับ ตัวนี้เราใช้สำหรับการเรียนการสอนเท่านั้นนะครับ นิสิตมีสิทธิ์ในการโหลดซอฟต์แวร์เพื่อการศึกษานะครับสำหรับนิสิตที่มีสถานภาพพ้นสภาพนะครับ สถานภาพที่ไม่สมบูรณ์นะครับ จะไม่มีสิทธิ์ในการใช้งานซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับโอเค หลังจากที่เราอ่านเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดของการลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็ให้เราลองเข้าสู่ระบบดูนะครับ คลิกที่เข้าสู่ระบบเลยนะครับ โอเค คลิกเลยครับ เมื่อเราคลิกเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะนำเราไปสู่หน้าดาวน์โหลดของ Microsoft DreamSpark นะครับ Username นะครับนิสิตจะสังเกตเห็นว่ามีช่องให้ใส่ username ด้วยนะครับ username username ใส่เป็นอะไรครับ username ก็คืออีเมลที่เราไปตรวจสอบตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ คือจากหน้า CC Service ตรงนี้นะครับ ที่เราไปตรวจสอบมานะครับ เห็นไหมครับให้เรานำมาใส่ในช่องของ username นะครับ เช่นกันครับ password นะครับ password ก็เป็นรหัสบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ นิสิตก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ของตัวเองเข้าไปนะครับในที่นี้ผมใช้ของผมเองนะครับ แล้วก็ sign in เข้าไปนะครับ เมื่อ sign in เสร็จแล้ว ถ้านิสิตเข้าใช้งานได้เห็นไหมครับ นิสิตจะเจอหน้าต่างของหน้าหลักของตัว Microsoft DreamSpark หน้า Dashboard เห็นไหมครับ ก็จะมีโปรแกรมในหมวดหมู่ของ Popular Program นะครับ โปรแกรมมาใหม่เห็นไหมครับ ระบบปฏิบัติการ Operating System เห็นไหมครับ ก็จะมี Windows สิบ Windows แปดจุดหนึ่ง Windows เจ็ด Windows เจ็ด ให้ดาวน์โหลดนะครับ รวมไปถึง Developer Tool นะครับ ในส่วนของการพัฒนาโปรแกรมนิสิตที่อยู่ในสายของ Computer Science หรือ Engineering อย่างนี้ครับของสายของวิศวกรรม ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดตัว Visual Studio สองพันสิบห้า สองพันสิบสาม ก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับ ก็เลือกใช้งานได้ เช่นอ่ะนิสิตจะดาวน์โหลดตัวของตัว โอ เอส นะครับ Operating System นะครับ ก็ให้เข้าไปคลิกที่ตัวผลิตภัณฑ์เลยนะครับ อยากได้ตัวไหนคลิกเลือกที่ตัวนั้นเลยนะครับ เช่น Windows สิบ อย่างเงี้ยนะครับอพอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเวอร์ชันให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกเป็น Windows สิบ Education สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิตนะครับ เป็น English เราเลือกได้นะครับนะครับ แล้วก็พอเราจะดาวน์โหลดนะครับ เราก็คลิกที่ add to cart นะครับ add to cart อ่าก็คือเหมือนเราซื้อของครับ เราหยิบใส่รถเข็นนะครับ แล้วข้างบนเห็นไหมครับไอ้ shopping cart ของเราเนี่ย ก็จะบอกแล้วว่ามันมี กี่รายการที่เราเลือกลงรถเข็นนะครับ ก็มีหนึ่งรายการนะครับ เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ ถ้าเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกเราก็กลับไปที่หน้าหลักเหมือนเดิมนะครับ กลับไปที่หน้า Home นะครับ คลิกปุ่ม Home ก็ได้นะครับ เราก็ดาวน์โหลดตัวอื่นเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็คลิกคลิกที่ผลิตภัณฑ์เลยนะครับ คลิกที่ตัวโปรแกรมที่เราต้องการเลยนะครับอ่าแล้วก็ add เข้าไปใหม่นะครับ add to cart เข้าไปใหม่นะครับ เมื่อเรา add เสร็จแล้วเห็นไหมครับ รถเข็นเราก็จะมีสินค้าเพิ่มอีกหนึ่งรายการนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เมื่อคราวนี้เมื่อเราเลือกซอฟต์แวร์ที่เราต้องการดาวน์โหลดได้ครบแล้ว เราจะดาวน์โหลดกี่ตัวอันนี้เราก็ต้องไปดูที่ Shopping Cart ของเรานะครับอ่าเห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่ามีกี่รายการอยู่ในรถเข็นของเราที่เราเลือกนะครับอ่าแล้วเขาจะแนะนำด้วยเห็นไหมครับ เขาจะ recommend ด้วยว่ามีตัว Backup Disk for Microsoft Access สองพันสิบสาม ด้วยนะ เราต้องการเอาไหมนะครับ ถ้าเราต้องการเลือกเราจะต้องเสียอ่าสิบสาม สิบสาม ดอลลาร์นะครับ เราต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกก็ไม่เป็นไรนะครับ คือสิทธิ์เราใช้ได้ฟรี เราสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน Microsoft DreamSpark ได้ฟรีนะครับ โอเค เมื่อเราพอใจแล้วนะครับ เราพอใจในการเลือกผลิตภัณฑ์แล้ว เราก็คลิกที่ Check Out เลยนะครับ Check Out ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Check Out เลย คลิกนะครับ ระบบก็จะ process ออกมา แล้วก็อาจจะมี subscription agreement ให้เราอ่านว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็อ่านแล้วก็ยอมรับนะครับเพื่อดาวน์โหลดนะครับ โอเค เมื่อเรายอมรับแล้วนะครับ ดาวน์โหลดแล้วเขาก็จะให้confirm ข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลในการติดต่อของเราถูกต้องไหมอีเมลที่เราใช้คืออะไรนะครับ เราก็กดกด proceed นะครับ proceed with order นะครับ โอเค เมื่อเรา proceed แล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าโอเคดาวน์โหลดแล้วขอบคุณมากในการสั่งซื้อของคุณนะครับ เราก็เลือกที่จะดาวน์โหลด your software นะครับ คลิกที่ Download your software โอเค เมื่อเราเลือก Download your software เสร็จแล้วนะครับ ตัว Microsoft DreamSpark จะให้เราเลือกติดตั้งโปรแกรม สอง ตัวนะครับ คือตัวแรกเป็น Download Manager นะครับ คือเราต้องมี เอส ดี เอ็ม ก่อนนะครับ ซอฟต์แวร์ Download Manager มี เอส ดี เอ็ม ก่อน เราถึงจะดาวน์โหลดไฟล์ตัว เอส ดี เอ็กซ์ ได้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เราต้องมี เอส ดี เอ็ม ก่อนนะครับ เอส ดี เอ็ม เอส ดี เอ็ม ก็คือตัวตัวจัดการในการดาวน์โหลดนะครับ ส่วน เอส ดี เอ็กซ์ ก็คือไฟล์ตัวซอฟต์แวร์ที่เราเลือกแต่ละตัวนะครับ เขาจะ build เป็น เอส ดี เอ็กซ์ มาให้นะครับ ก็ให้เราดาวดาวน์โหลด เอส ดี เอ็ม ก่อนนะครับ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกว่าเราจะติดตั้งลงที่ไหนนะครับ เราก็เซฟเข้าไปนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ติดตั้งเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาเลย แล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ กด next ไปเลย กดยอมรับนะครับ next ไปอีกนะครับ แล้วก็เลือก path ในการติดตั้งนะครับ แล้วก็เลือก next อีกนะครับ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ install complete แล้วนะครับ ก็คลิกที่ close ปิดไปนะครับ ปิดไป คือเราปิดไปแล้ว ต่อมานะครับให้เราดาวน์โหลดตัว เอส ดี เอ็กซ์ นะครับ คือเราต้องดาวน์โหลด สอง ไฟล์นะครับ เห็นไหมเขาใส่ตัวเลขไว้ ตัวเลข หนึ่ง ก็คือดาวน์โหลด เอส ดี เอ็ม ก่อน แล้วก็ครั้งที่ สอง ดาวน์โหลด เอส ดี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด เอส ดี เอ็กซ์ ต่อมานะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราก็เลือกที่เก็บไว้เราจะเก็บไว้ที่ไหน ผมเก็บไว้ที่ ดาวน์โหลดนะครับ ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วก็กดเซฟนะครับ หรือถ้าเราอยากตั้งชื่อก็ได้ว่าเราดาวน์โหลดผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาเห็นไหมครับ ก็ตั้งชื่อได้ นะครับ แล้วก็กดเซฟเลยนะครับ โอเค เมื่อเรากดเซฟนะครับ นิสิตถ้าเป็น Google Chrome นะครับ default ของตัวโปรแกรมเบราว์เซอร์ Google Chrome เนี่ย คือถ้าเราโดดดาวน์โหลดแล้วนะครับ ตัวซอฟต์แวร์จะมาอยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับอ่า เราสามารถดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่ดับเบิลคลิกเราก็คลิกเลือกที่ drop down ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ show in folder นะครับ เลือกที่ show in folder คืออ่ามันจะไปแสดงโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์นี้อยู่นะครับ หรือไม่เราก็คลิกที่ Open ก็ได้นะครับ เพื่อเปิดไฟล์เลยนะครับในที่นี้เดี๋ยวผมไปที่โฟลเดอร์เลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพมากขึ้น show in folder นะครับอ่ามาแล้วครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ไอคอนของโปรแกรมเรานะครับ ต้องเป็นสีม่วงแล้วก็มีรูปสายฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับ สายฟ้าของเทพเจ้าธอร์ด้วยนะครับ จากนั้นก็คลิกดับเบิลคลิกเลยนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้านะครับถ้านิสิตยังไม่ลงโปรแกรม เอส ดี เอ็ม นะครับ ก็คือ Software Download Manager นะครับ ตัวดาวน์โหลดของมันนะครับ มันจะไม่ขึ้นสีม่วงนะครับ โปรแกรมจะไม่ขึ้นสีม่วง คือถ้าเราติดตั้งทั้งสอง step ถูกต้องก็คือตั้งแต่ขั้นตอนนี้ ถ้าเราติดตั้งถูกต้องนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้จะต้องขึ้นหน้าสีม่วงนะครับ ซึ่งขึ้นโลโก้สีม่วงตัวนี้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดถูกต้องนะครับ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะติดตั้งลงที่ไหน ไม่ใช่ติดตั้งครับ ขออภัย เราจะดาวน์โหลดลงที่ไหนนะครับ แล้วก็คลิกที่ Change Location นะครับ เพื่อเลือกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ที่มาดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเอาลงที่ดาวน์โหลด แล้วก็คลิกโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เขาก็จะบอกว่าโอเค คุณมีกี่รายการที่จะดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมครับ คือผมเลือก สอง รายการเมื่อกี้ คือ Windows สิบ แล้วก็ตัว Access สองพันสิบสาม ถูกไหมครับ คือถ้าเราจะดาวน์โหลดตัว Windows สิบ นะครับ เขาจะให้มา สอง เวอร์ชันก็คือ หกสิบสี่ บิต แล้วก็ สามสิบสอง บิต นะครับ เราก็เลือกดาวน์โหลดเฉพาะตัว สามสิบสอง บิต ก็ได้นะครับ เราก็คลิกที่ดาวน์โหลด Start Download นะครับ ระบบก็จะดาวน์โหลด downloading ลงมานะครับ แล้วก็จะไปเก็บไว้ที่ไว้ที่ path ของเราที่เราเลือกก็คืออยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมนะครับ ถ้าเราอยากดาวน์โหลดทุกตัวเลยแล้วก็คลิกเลือกเลยนะครับ Start Download เลย เริ่มดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดไว้เลย อ่าโอเคนะครับ ซึ่งกระบวนการดาวน์โหลดเนี่ยก็เราก็ต้องรอนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของนิสิตว่าอินเทอร์เน็ตของใครเร็วของใครช้าตัวนี้ต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ ระบบก็จะดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ก็จะถูกเก็บไว้ที่เราเลือกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมีไฟล์ขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ คือคือ path ตรงที่เราเลือกเนี่ย path ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย ตรงที่นิสิตเลือก path ตรงนี้ว่า จะเก็บไว้ที่ไหนเห็นไหม เราเก็บไว้ที่ดาวน์โหลด ไดรฟ์ C user C C service แล้วก็ดาวน์โหลด มันก็จะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดให้เรา เมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเราก็ต้องนอนรอก่อนนะครับ ให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อน นะครับ เมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ นี่นิสิตจะเจอไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ นี่ไฟล์ ไอ เอส โอ เห็นไหมครับ ไฟล์ ไอ เอส โอ ของการดาวน์โหลดมา เห็นไหมครับ ว่ามี Windows อะไรบ้าง เห็นไหม นะครับ เราก็นำไฟล์ ไอ เอส โอ ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานต่อ เราจะก๊อปใส่แผ่น จะ write ใส่แผ่นก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปใส่ทำเป็น ยู เอส บี boot ก็ได้นะครับสำหรับการทำ ยู เอส บี boot หรือการ Copy ใส่แผ่นนะครับ ถ้านิสิตไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามวิดีโอถัดๆไปที่เดี๋ยวผมหรืออาจารย์ท่านอื่นเขาจะเอามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการทำแผ่น Windows หลังนี้เราดาวน์โหลดมาจาก DreamSpark แล้วทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูก็ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็แนะนำการตรวจสอบบัญชีผู้ใช้งาน Microsoft DreamSpark แล้วก็กระบวนการเข้าใช้ DreamSpark แล้วก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ น่าจะครบทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ ในเรื่องต่อไปว่าผมจะเอาอะไรมา ให้เราอีกนะครับนำมานำเสนอเราอีกนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ